คำว่าปวดฉี่ในภาษาสวีเดนมีหลายคำมาก หลักๆเลยคุณจะรู้อยู่ว่ามันมีคำศัพท์ว่า kissa att kissa คำนี้แปลว่าการฉี่นะคะ ซึ่งเราก็อาจจะบอกว่า เช่น เราต้องไปฉี่ หรือเราต้องการไปฉี่ เอาต้องก่อนคือเรารู้สึกปวดฉี่มากแล้วเราต้องไปฉี่แล้ว แล้วก็บอก Jag måste kissa Jag måste kissa แต่ทีนี้ถ้าเราอยากไปฉี่ ก็เปลี่ยนจาก måste เป็น vill ก็ได้ เช่น Jag vill kissa Jag vill kissa ทีนี้คำว่าฉี่เนี่ยมันมีหลายคำที่ใช้ได้นะคะ มาดูอีกคำหนึ่งค่ะ ที่คนสวีเดนมักจะใช้คือเปลี่ยนจากตัว K เป็นตัว P เป็น pissa Jag vill pissa Jag vill pissa ฉันอยากไปฉี่นะคะ หรือถ้าฉันต้องไปฉี่ก็เป็น Jag måste pissa Jag måste pissa.